สวัสดีครับ องค์นี้พระโป้นะครับ พระโป้อยุธยา นะครับ พระเนื้อดิน จะขึ้นมาพร้อมๆกับพวกกุของพระ หลวงพ่อโตนะครับ มีหลวงพ่อโตขึ้นก็จะมีมีพระโป้พระโป้แซมขึ้นมาด้วย นะครับ แต่องค์จะย่อมกว่าเล็กกว่า แล้วก็ศิลปะนี่จะจะอ่อนกว่าของ หลวงพ่อโตนะครับ นะครับ ราคาก็เลยย่อมลงไปด้วยนะครับ แต่ว่าแต่ว่า ลักษณะของดินนะครับ แล้วก็หลังนี้หลังปาดคล้ายๆกันนะครับ สัดส่วนของดินเนื้อหาดิน ก็อาจจะเผาเผาด้วยกันนะครับ องค์นี้ถือว่าผิวยังไม่เปิด ผิวยังผิวค่อนข้างดีนะครับ ผิวสีส้มนะครับ ดินเผาสีส้ม ค่อนข้างดี มีคราบกรุอยู่ไม่ได้ล้างอะไรมาก นะครับ อาจจะปัดปัดนิดหน่อยนะครับ มีคราบ มีคราบกรุมีฝ้ากรุอยู่ นะครับ จะเห็นว่าเนื้อดินอยุธยาจะเป็นลักษณะนี้มีกรวดทรายนะครับ ถ้าผิวผิวไม่เปิดจะออกส้มอย่างเงี้ยนะครับ สีดินเผาไงนะ เครื่องปั้นดินเผา นะครับ แต่ว่าเนื้อหาจะหยาบกว่านะครับ จะมีกรวดทรายอยู่ นะครับ อันนี้ก็จะเห็น คราบกุฝ้ากุขึ้นตามซอกไม่ได้ปัดออกเท่าไหร่ นะครับ ปางมารวิชัย นะครับ องค์นี้ถือว่ามีปีก แต่บางองค์เขาจะตัดชิดนะครับ ติดชิดองค์ แต่องค์นี้มีปีก มีปีกก็ ก็ดูมีเสน่ห์ขึ้นมาอีกนะครับ นะครับ ด้านข้าง นะครับ ครับ ขอบพิมพ์ต่างๆ คล้ายๆ ของหลวงพ่อโต ปากกระทิงนะครับ สัดส่วนกรวด ฝ้ากุแล้วก็ โอเค จะเห็นว่าศิลปะเขาอ่อนกว่านะครับ ลวดลายอะไรต่างๆจะไม่ค่อยมี แต่ก็เป็นพระพระลึกพระอยุธยา นะครับ โอเค พระโป้อยุธยาขอบคุณครับ